ทุกคนนี่ค่ะ ดอกแรกวันนี้ เห็ดผึ้งหวานค่ะทุกคน โอ้ Erste Steinpilze เห็ดผึ้งหวานค่ะ วันนี้ดอกแรก คน อุบๆค่ะ อืม ไปต่อกันเลยค่ะ อู้ มาดูดอกนั้นค่ะ โอ้ย ทุกคนโดน <laughs> อะไรแทะก็ไม่รู้ขา โดนเจาะไปแล้วนะคะ เห็ดผึ้งหวานค่ะ แต่เราเก็บไว้นี่เนาะ ไปกันต่อ อุ้ย ทุกคนนัตตี้เห็นอีกดอกหนึ่งค่ะ นู่นเห็นไหม เห็ดผึ้งหวาน โอ้ย นี่ค่ะ โอ้ ทุกคน เอ่อ ไม่รอดนะคะ ดอกนี้ แต่ละดูหมวกก่อนนะคะ หมวก รอดให้เราไหมเนาะ อุ้ย อ๋อ ไม่รอดค่ะทุกคนเราเก็บไว้ เสียดายมากเลยค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเจตี้จะพาเดินไปฝั่งนู้นนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เจอกันกับ NattyThiem อีกตามเคยนะคะ วันนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดค่ะ Hallo Leute, hier ist NattyThiem in Deutschland leben heute äh, bin ich im Park Pilze sammeln ไปกันเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ สองทุ่มนะคะ ตอนนี้เวลาสองทุ่มเยอรมันนะคะ ยัง สองทุ่มสิบห้านาทีแล้วเนาะ ยังไม่มืดเลยค่ะ เรามาหาเห็ดกันต่อเลยค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะทุกคน อุ้ย เดี๋ยวนะ เดินมองแต่ต้นไม้ดูข้างล่างค่ะทุกคน นี่เห็ดผึ้งหวานค่ะ นี่ค่ะทุกคน โอ้ย ดอกเล็ก อู้ ทุกคนดูค่ะ ตะมุตะมิ เห็ดผึ้งหวาน นี่ค่ะ เล็กๆ โอ้ย ไปกันต่อเลยค่ะทุกคน เนาะ เสียงรถ มาหาเห็ดตอน สองทุ่มนะคะ หลังเลิกงาน ช่วงหน้าร้อนนะคะ ก็แดด สองทุ่มสามทุ่มนี่ตะวันยังไม่ตกดินเลยนะคะทุกคน ช่วงนี้เงียบแต่ก็มีคนมาก่อนหน้านัตตี้นะคะมามาหาเห็ด แต่เขาคงจะมองไม่เห็นเนาะ มีหลงเหลือไว้ให้เรา เออ เดี๋ยวพาไปข้างล่าง ตรงนี้เป็นป่าหลังบ้านนะคะ ทุกคนเดินมาประมาณสองร้อยเมตร ก็ หาเห็ดไปแกงได้แล้วค่ะ ทุกคน นัตตี้เจออีกค่ะ ดอกใหญ่ ไปดูใกล้ๆค่ะ โห เห็นไหมคะ เห็ดผึ้งหวาน นี่ค่ะทุกคน โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวนับให้ดูค่ะ นู่นดอกหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตอนนี้ที่เห็นหกดอกนะคะ คือ ตะวันเริ่มตกดิน มองไม่ค่อยชัดเดี๋ยวไป มาดูดอกนี้ มาดูดอกนี้ก่อนค่ะทุกคน อือหือ โอ้ดอกนี้ ดอกนี้โดนเจาะไปแล้ว ครึ่งนึง เดี๋ยว เดี๋ยวดู เออ นี่ค่ะ ทุกคนครึ่งหนึ่งยังดีอยู่นะคะนี่ แย่งท่ากินค่ะ ไปดูดอกนี้ค่ะ นี่กำลังตะมุตะมิ ดอกคนมองไม่เห็น ทุกคนดูดอกนี้ค่ะ อุ้ย นี่ขนาดมาเข้าป่าตะวันใกล้จะตกดินนะคะเรา ก็ยัง หาเห็ดเจอ นี่ค่ะทุกคนโอ้โห สั่น ไปต่อดอกนู้นกันเลยค่ะ โอ้ดอกนี้ใหญ่มาก คนดูแต่โดนโอ้ โดนแทะไปแล้วค่ะโอ้ เสียดายมากๆค่ะ โอ้ ทิ้งไว้นี้นะคะปีหน้าเดี๋ยวมาดูดอกนี้กันค่ะ ระวัง ดอกนี้ค่ะทุกคน โอ้ โดนไปครึ่งนึงแล้วเดี๋ยวเราดูหมวกเนาะ ทุกคนหมวก ใช้ได้ค่ะ ทุกคนไปต่อดอกนู้นเลยค่ะ นี่อีกหนึ่งดอก เห็ดผึ้งหวานค่ะทุกคน โอ้ นี่ค่ะ ทุกคนไปต่อดอกนู้นเลยค่ะ เห็นไหม คนนี้ดอกนี้ต่อเลยค่ะ อันนี้ โดนเจาะค่ะทุกคนเดี๋ยวนี่ค่ะยังใช้ได้อยู่ ดอก ได้ครึ่งหนึ่งก็เอา ทุกคนข้างล่างเห็นไหมคะ ไปดูใกล้ๆกันค่ะ โอ้ยจะเหลือรอดให้เราไหมเนี่ย โอ้ อันนี้เป็นเขาลาดชันดูค่ะทุกคน ลงไปนู่น จะลื่น อุ๊ย เดี๋ยวดูโอ้ ถ้าจำไม่รอดเนาะโอ้ยดูค่ะทุกคน โอ้เสียดายมากเลยค่ะ โอ้เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยค่ะ โอ้ตรงนี้ลื่นค่ะทาง ทางลาด ดูค่ะ ค่ะทุกคน พาเดินไปข้างบนค่ะตรงนี้ดู Gehen wir weiter. Pilze suchen. เดินไปกันต่อค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ยังเห็นเห็ดอยู่นะคะเพราะว่า ตะวัน ใกล้ตกดินแต่ยังไม่ตกนะคะใกล้ตกดิน โอ้ดูค่ะ ทุกคนเนี่ย มีคนมาก่อนแล้ว นะคะก็ตัดขา อุ้ย นี่ค่ะมีคนมาก่อนแต่ว่า ยังเหลือค่ะทุกคนนี่ อุ้ยเห็นไหม นี่ค่ะ ตรงนี้แห้ง โอ้เห็นไหมคะทุกคนดู เหลือ ทุกคนนู่นอีกสองดอกค่ะ ไปดูใกล้ๆกันนี่เห็นไหม Habe noch zwei Steinpilze gefunden. ทุกคนนี่ค่ะ แน่นมากแต่เอาดอกนี้ โดน คนดอกนี้โดนเจาะไปแล้ว Hat Schnecke gegessen. ไม่เป็นไรค่ะเหลือให้เรา นี่ค่ะดอกแรก ทุกคนนี่ค่ะ ดอกที่สอง โอ้ อวบอวบค่ะวันนี้ หมานหมานจ้าทุกคน ไปกันต่อเลยค่ะ ทุกคนมาดูอีดอกนี้ เมื่อกี้นัตตี้เกือบเหยียบค่ะ โอ้ นี่ค่ะ เกือบเหยียบไปแล้ว นี่ค่ะทุกคน เห็ดผึ้งหวาน ไหน ดูในตะกร้าเราได้ โอ้ ตรงนี้เราก็ได้พอสมควรแล้วทุกคน เดี๋ยวพาเดินไปต่อนิดนึงค่ะ เพราะว่าตะวันใกล้ตกดินแล้วมองไม่เห็นเห็ด ทุกคนนี่ค่ะหนึ่งดอก โอ้ย เจออีกแล้วค่ะหนึ่งดอก นี่ นี่ค่ะทุกคน เห็ดผึ้งหวาน Steinpilze ไปตอกเมื่อกี้นัตตี้ก็เกือบเหยียบดอกนี้เช่นกันนะคะ เพราะว่าสีเดียวกับใบไม้เลยค่ะ นี่ เดี๋ยวนัตตี้พาเดินต่ออีกนิดนึงค่ะ เพราะว่ามองไม่เห็นเห็ดแล้ว ทุกคนตอนนี้นัตตี้ก็พาเดินมาอีกฝั่ง ฝั่งหนึ่งนะคะ โอ้ยดูค่ะ มีคนมาก่อนหน้าแล้วดู นี่ร่องรอยกัน เก็บแล้วก็ตัดทิ้งไว้นะคะ โอ้ยใหญ่อะ ทุกคนนัตตี้เจอ นี่ เขามองไม่เห็น ดูค่ะทุกคนสีเดียวกับใบไม้เลย เนาะดูค่ะ นี่ โอ้ยนี่ค่ะทุกคนผึ้งหวาน ทุกคนนั่นอีกดอกค่ะ นู่นเห็นไหม นี่ โอ้โห เขายังทิ้งไว้ให้เรานะคะ สีเดียวกับใบไม้ค่ะ มองไม่เห็น ทุกคนเห็ดเห็ดผึ้งหวานค่ะด้วย ตุมุตุมิสองดอก อุ้ยนี่ค่ะข้างหลัง เดี๋ยวถอยถอยหลัง ใช่ไหมเนี่ยโอ้ น่าจะโดนเหยียบเละหมวกหลุดกระจุยกระจายกันเลยค่ะ อืม เสียดายเนาะ มองไม่เห็นค่ะ อืม นี่ค่ะทุกคน วันนี้ก็ มาไม่ทันค่ะ คนอื่นมาก่อนเดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะ วันนี้เราก็ได้พอแกงแล้วเนาะ นี่ค่ะทุกคนวันนี้นัตตี้ก็ได้เห็ดพอแกงแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้นัตตี้มาตลอดค่ะ ทุกคำติชมจะนำมาปรับปรุงนะคะ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนค่ะ Ich bedanke mich bei alles für die Abonnieren für die ABONNIERT Dankeschön Thank you so much ขอบคุณโนแมะแซมไซคุณะคุณใดจ้า วันนี้ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ